ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายตอนนี้เป็นตอนที่22่ยองของการหนีนรกถือว่าเป็นตอนพิเศษเป็นตอนนี้การปฏิบัติหนีนรกแบบง่ายและเบาหรือว่าเรียกวเว่าแบบชาวบ้านชาวบ้านตอนยี่ี่ตอนที่21ู่ดถึงพุทธานุสติกรรมฐาน การเจริญพุทธานุตติกรรมฐานนิบรรดาแทานพุทธบริษัทที่ทำกันต้องเข้าไปนั่งสมาธิในป่าในเขาในที่คับแคบในที่อะไรต่ออะไรบ้างเนี่ยในที่เล่นลับในที่สงดัดแต่ว่าเท่านชาวบ้านทั้งหลายชาวบ้านระดับไหนก็ตามมีเวลาน้อย จะหาเวลาว่างไปทำอย่างนั้นไม่ได้ถ้าอ่านตำราบแบบนั้นแล้วก็คิดว่าคนอย่างเราไม่มีโอกาสจะเจริญพุทธานุสติกับเขาความจริงการตัดสงโยอดมีเฉพาะอนุสติเท่านั้นไม่มีกรรมฐานอื่นเจือปนอย่างนึกถึงพระพุทธเจ้าก็เป็นพุทธานุสติกรรมฐานนึกถึงพระธรรมเป็นธรรมานุสติกรรมฐาน นึกถึงพระอริยสงฆ์เป็นสังขารนุสติกรรมทานนึกถึงศีลและกรรมบทสิบเป็นศีลานุสติกรรมทานรวมความมาทั้งหมดอยู่แค่อนุสติอนุสตินี่ท่านแปลว่าตามนึกถึงตามนึกถึงเท่านั้นถ้าไม่ได้บอกว่าต้องไปนั่งสมาธิวันละกี่ชั่วโมง ถ้ากำลังใจเราเข้มข้นจริงๆท่านที่มีเวลามากวิธีตามนึกถึงให้จิตเป็นให้จิตเป็นสมาธิในพุทธานุสติกรรมฐา,านมีวิธีทำง่ายๆนั่นก็คือใช้การบูชาพระพุทธรูปถาวายอาหารเป็นการบูชาคุณพระพุทธเจ้า แต่เรามองไม่เห็นองค์พระพุทธเจ้าท่านอยู่ที่ไหนก็ใช้พระพุทธรูปที่บ้านนี่แหละถวายท่านที่นั่นสำหรับของที่ถวายพระพุทธรูปก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปหาของที่มีราคาแพงอาหารที่ท่านบริโภคทุกวันมีอะไรบ้างใช้เฉพาะอย่างนั้นเอากนนรแตพิงว่าก่อนที่จะบริโภค ข้าวตักว่าก่อนที่เราจะตักกินแกงได้กับน้ำพริกปลรราผักต้มอะไรก็ตามปลาย่างเท่าที่มีอยู่เอามาก่อนที่เราจะกินของนั้นร่วมความว่าเราไม่ถวายของเป็นเดงกับท่านแล้วก็ไปถวายข้างหน้าไปตั้งานหน้าถ้ามีทูกก็จุดทูกไม่มีทูก็ไม่ต้องจุดกราบด้วยความเคารพ นั่งมองพระพุทธทรูปด้วยความเคารพจำภาพของตนไว้ตั้งใจว่านโมสามจบกล่าววาจาเป็นภาษาไทยก็ได้ว่าข้าพระพุทธเจา้าขอเทายข้าวระกับและนน้ำแก่พระองค์แต่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าขอสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าจงทรงครับโปรโดให้ข้าพระเจา้าเข้าถึงวัิพุภานในชาตินี้ เอาแค่นี้ก็พอคำว่าการเข้าถึงพระนิพตภัประการถวายข้าพระพุทธรูปจะถือว่าเกินพอดีไหมก็ไม่ใช่มันเป็นความดีที่ค,ค,ค,ทค,ค,ค,ค่อยๆทำค่อยๆก้าวเข้าไปถ้าเราตั้งใจไว้เพื่อนิพพานถ,าถ้าจะมีคำถามถามมาว่าหวังนิพพานได้แน่นอนไหมก็ต้องตอบว่าหวังได้แน่ ถ้าชาตินี้ไม่ได้ชาติหน้า,นานมันก็ได้กําลังใจประเภทนี้ถ้าเราไม่ตกนรกมันก็จาสวรรค์ไม่พรมจากพรหมปณิพานธ์ไม่มีอะไรหนักถ้าถามว่าทำอย่างนี้เป็นพุทธานุสติกรรมฐานหรือก็ต้องตอบว่าใช่แล้วก็ตรงด้วยแล้วง่ายด้วยพุทธานุสติเป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ คำว่าเป็นอารมณ์ไม่ใช่ทุกลมไม่ใจเข้าออกมีจิตห่วงพระพุทธเจ้านึกถึงพระพุทธเจ้า <c oughs> ถ้าเราไม่มีพระพุทธเจ้าก็พระพุทธรูปตัวนั่นนึกถึงพระพุทธรูปเมื่อไรเขาถึงพระพุทธเจ้าเหมือนนั้นตอนนี้จะเห็นว่าถ้าเราถวายท่านทุกวันจิตเราจะเริ่มเป็นห่วงท่าน <c oughs> ก่อนที่จะบริโภคอ,อาหารและก่อนจะทำอาหาร จิตก็จะคิดว่าวันนี้เราจะมีอะไรถวายพระพุทธรูปบางทีวันนี้ถวายแล้วไม่ทันจะถึงวันพรุ่งนี้ก็นั่งคิดเดินไปบ้างทำงานบ้างอดคิดไม่ได้ว่าก้าหารอย่างนี้มีพวกนี้เราจะนำถวายพระพุทธรูปอย่างนี้เป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าจริงๆตรงๆด้วยเป็นพุทธานุสติกรรมฐานถ้าถวายข่าพระพุทธรูปแบบนี้จนชิน ถ้าวันไหนไม่มีโอกาสจะถวายท่านวันนั้นใจไม่สบายอย่างนี้ถือว่าจิตเป็นชาในพุทธานุสติกรรมฐานรับรองว่าตายชาตินี้ไม่ลงนรกแน่ต่อไปธรรมานุสติกรรมฐานทำยังไงธรรมานุสติกรรมฐานทำได้หลายแบบแบบต้นก็คือว่า ถาวายข้าวถาวายข้าวพระรูปเป็นพุทธานุสติกรรมฐานเวลากลางคืนหรือกลางวันในตอนเช้าตามเวลาที่ว่างตั้งใจบูชาพระเนี่ยบูชาพระคือสดมนเราเข้าไปถึงหน้าพระพุทธรูปเข้าไปแล้วเป็นพุทธานุสติกรรมฐานแล้วต่อไปก็เป็นธรรมานุสติกรรมฐานตั้งนโมสามจบด้วยความเคารพ นโมนี่แปลว่าข้าพเจ้าขออนอน้อมคือนมัสการองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์องค์นั้นเป็นกล่าวคําสรรเสริญพระพุทธเจ้าแสดงความเคารพด้วยความจริงใจต่อมาบูชานึกอะไรได้บ้างถ้าวาดสดมนจริงๆไม่ได้ก็ว่าต่อไปเสีกเล็กน้อยคือหนึ่งพุทธทางสันนัตฉามิ ในใจก็นึกว่าขาพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึงทำมังสนังกัจฉามิขาพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึงสังขังสนังกัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึงพถ้าว่าทั้งสามอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นพุทธานุสติด้วยธรรมานุสติด้วยสังขานุสติด้วยพร้อมพร้อมไปหมดทั้งสามระการนีน่ถ้าหากว่าหรือท่า ถ้าสวดอิติปิโสได้ก็สวดอิติปิโสต่ออิติปิโสนั้นเป็นการสรรเสริญคุณพระพุทธเจา้าคุณบะธรรมคุณพระอ,อริยสงฆ์โดยตรงถ้าสวดด้วยความเคารพชาญานึกในใจก็ได้ถือว่าเป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติโดยตรงวงความในทางสามอนุสติได้ครบทนบริบูรณ์ ดยการที่เราบูชาพระก็ดีสวดมนต์ก็ดีถ้าวันไหนไม่ได้บูชาพระหรือไม่ได้สวดมนต์ตามที่พึงจะสวดได้ถ้าสวดไม่ได้จริงๆก็่าลืมนึกในใจหรือวาออกปากก็ได้ว่าพุทธังสนังกระฉามิข้าวเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึงทำมังสนังกระฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึง สังขงังสนังกระฉามิเข้าเจ้าขอถึงพระอริยสงฆ์เป็นที่พึงถ้าถามว่าทําไมจํากัดพระอริยสงฆ์อนนักบวชจริงๆไว้ใจไม่ได้ที่ดีก็มีมากที่เล็วก็ไม่น้อยถ้าพระอริยะนี่ท่านไม่เร็วท่านมีได้ก้าวหาความดีโกกอบโกยความดีให้มากขึ้นถือว่ามีความดีส่วนเดียวก็ได้ ถ้าจิตใจของท่านมีความห่วงในการสวดมนต์นักบูชาพระถือว่ามีความแม่นคงคือมีฌานในศีลานุติใน,ในธรรมานุติกรรมฐานแล้วในเวลานี้มีอีกแบบหนึ่งเขามีเทพพระธรรมเทพที่มันทึกเสียงเกี่ยวกับธรรมะจะเป็นประสูตรธรรมะส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้ถ้าเราชอบใจเทพอ,อันไหน ธรรมะส่วนไหนที่เราหามาแล้วเราชอบหรือว่าสามารถบันทึกเสียงพระสวดมนต์ก็ได้เวลาที่ตะนอนไปแล้วก็เปิดเทปฟังฟังได้ความเคารพว่าฟังแล้วจะจบหรือไม่จบจะหลับหลับก็ช่างเถึะหลับเมื่อไรปล่อยไปอย่าไปฝืนอย่าไปฝืนใจถ้าฟังยังไม่ทันจบหลับดี พาะฟังไปฟังไปจิตเริ่มเป็นสมาธิเล่น้อยแต่น้อยเมื่อจิตรวมตัวถึงชายก็หลับในขณะที่หลับกี่ชั่วโมงก็ตามกว่าจะตื่นท่านถือว่าทรงฌานนั้นอยู่ตลอดเวลาถ้าเป็นอย่างนี้ถือว่าท่านทรงฌานในในในธรรมานุสติกรมฐา,านแน่นอนก็ปฏิบัติไม่ยากสำหรับพระสงฆ์วิธีปฏิบัติเป็นสัในสังขานุสติ สังขานุสตินี่ให้เรานึกถึงพระสงฆ์มันก็ไม่แน่นอนนัก <c oughs> เราอาจจะนึกได้แต่บางทีก็ลืมไปต้องสร้างความห่วงใยในพระสงฆ์ทําให้จิตเป็นห่วงเราเป็นคนห่วงพระสงฆ์แต่การห่วงนี่ต้องเสียทรัพย์สินบ้างแต่ไม่ต้องมากนัก <c oughs> แต่หากว่ามีพระมาบิณฑบาตถึงบ้านท่าน ถ้าท่านมีเวลาที่จะใส่บาตรได้ด้วยก็ไม่แน่นอนนักบางคนนมีเวลาน้อยเช้าต้องรีบไปทำงานรอพระมาปฏิบัติไม่ได้ยานี้ก็มีมากสมมติว่าท่านมีเวลาจะใส่บาตรท่านก็ตั้งใจใส่บาตรพระในตอนเช้าอาหารที่ใส่จะมีกับข้าวหรือไม่มีกับก็ไม่สำคัญ มีข้าวเฉยๆก็ใช้ได้จะใส่มากองนั้นน้อยองค์ก็ใช้ได้ <c oughs> เป็นอนว่าเรามีความรู้สึกคิดไว้ว่าเราจะใส่บาตรพระสงค์ไอ้จิตนี่มันก็เป็นห่วงวันนี้เรามีของใส่บาตรแล้วจิตก็คิดห่วงว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรใส่บาตรบ้าง <c oughs> แล้วก็ตอนเช้าตื่นขึ้นมา ถ้าแม่บ้านหร้อพ่อครัวก็ต้องรีบหาอาหารให้ทันพระมาบินาบาบก็ตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจคอยว่าพระมาแล้วหรือยังเมื่อใส่บาตรไปแล้วก็ย้อคิดไม่ได้ว่าวันพรุ่งนี้เราจะมีอะไรใส่บาตรบ้างบางทีตอนกลางวันหรือตอนเย็นยังไม่ถึงวันพรุ่งนี้นี่ เตรียมตัวว่าวันพรุ่งนี้เราจะใส่บาตรใช้ข้าวอะไรใช้กับอะไรนี้เป็นต้นจิตใจเราก็มีความกังวลในพระสงค์ว่าเราต้องใส่บาตรแต่ประสงค์อย่างนี้เป็นสังขานุสติแน่นอนแล้วก็เป็นจาคา,านุสติกรรมฐานเป็นทานการบริจาคด้วยได้นอานิสงส์สามอย่างแต่สมมติว่าเวลาที่เราจะใส่บาตรไม่ทัน ธุระมันมากไปตอนเช้าถ้าเราเป็นคนมีข้าวเปลือกหรือข้าวสารก็ภาชนะปีบหรือถังอะไรก็ได้มาตั้งไว้หนึ่งลูกที่ใกล้ที่บูชาเมื่อคืนเวลาบูชาพระเสร็จก็ตักข้าวใส่ในถังหรือว่าในขันหรือว่าในโถอะไรก็ตามเถอะข้าวเปลือกหรือข้าวสารก็ตามมากก็ได้น้อยก็ได้ตามกำลัง ถ้ามีน้อยจริงๆวนนันหนึ่งจอกลอยและวนนันหนึ่งถ้วยชาก็ได้ <c oughs> ทุกครั้งที่จะใส่เพื่อเป็นการยิงกระสุนนัดเดียวได้นกหลายตัวก็ว่าคาถาวิราทยโยองนุพ่ปานไปด้วยหนึ่งจบหรือว,ว่าราถามหาราบที่พิมแจกไปก็ได้จะดีมาก คาถาม,มาลาบทั้งหมดรวมคาถาเวททยโยด้วยว่าหลายจบก็ได้ก่อนจะตักข้าวใส่ถังเวลาสวดมนต์บูชาพระเสร็จสวดมนต์เสร็จมนต์ไม่ต้องสวดมากนะักก็บูชาตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าว,ว่าคาถานั้นั้นนึกถึงพระประเจพระพุทธเจ้าด้วยสักเก้าจบหรือห้าจบหรือสามจบหรือเจ็ดจบตามเวลา เวลาที่ตักข้าวมาอย่าใส่ในถังก็ว่าที่หนึ่งจบอย่างนี้ทุกวันก็คิดแล้วว่าข้าวที่เราตักไว้นี่เราจะาไว้ยถวายพระสงฆ์อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสังขารนุสติแน่นอนและก็เป็นจากขานุสติคิดจะให้เป็นทานการบริจาคโดยเสร็จได้สมอย่าง <c oughs> สอย่างที่การมีมีลาบมีผล ถ้าบรรดาแต่พุทธศาสนิกชนไม่พอเรียกว่าไม่ถนัดในการใส่ข้าวมันลำบากข้าวนี่ถ้าได้มากๆแล้วจึงไปถวายพระแต่การใส่ข้าลำบากใช้เงินเถอะก็ได้เหมือนกันก็คิดว่าเงินจำนวนนี้เราจะนำไปถวายพระสงฆ์เป็นค่าประตาหารเนี่ค่าก่อสร้างอะไรก็ตามท่านเ <c oughs> ถกท่านจะใช้เป็นค่าประตาหารก็ได้ <c oughs> ้ายารักษาโรคก็ได้ค่าพ่อผลท่านาสบายถ้าไม่มีจะใช้ท่นก็ซื้อได้ทําการก่อสร้างก็ได้ไปบารุงพระธรรมก็ได้ตามใจท่านลวเอาหมดทุกอย่างแล้วก็เอาเงินใส่กระป๋องลงไปถามว่าใส่เท่าไรก็ต้องตามใจผู้ใส่ท่านมีมากท่านก็ใส่ามากท่านมีน้อยท่านก็ใส่น้อยแต่การใส่ายย่าให้ลําบากตนเอง ใส่เงินอย่าถือว่าต้องมากต้องทุ่มเทเท่านั้นเท่านี้อย่าเอาอย่างนั้นเอากันเราแค่เราห่วงพระสงฆ์ให้จิตใจนึกถึงพระสงฆ์ว่าเงินจํานวนนี้ทั้งหมดเราจะถวายพระสงฆ์แล้วก็ใส่ลงไปถ้ามันมีน้อยใส่หนึ่งสตังก็ได้สองสตังก็ได้ห้าสตังก็ได้หรือวันราสะลิงก็ได้วันเรสองเสลิงวันราบ่ายก็ได้เท่าไรก็ได้ ยำนวนที่ใส่นี่ไม่จำกัดเราใส่ไว้เฉพาะเฉพาะที่เราเราจะไม่เดือดร้อนและก็เราตั้งใจถวายเป็นเป็นสมบัติของประสงค์เพื่อใช้กิจการต่างๆตามที่กล่าวมาแล้วอย่างนี้ก็เป็นสังขารนุสติสินุสติด้วยเป็นจาคานุสติด้วยเป็นทางการบริจาคด้วยได้สามอย่าง แล้วต่อไปเทศตตังก็ไม่สะดวกเข้าสารหรือเข้าเปลือกก็ไม่สะดวกท่านผู้รับฟังอย่าเพิ่งหัวเราะย่อยกันนะ <c oughs> เรื่องข้าวทึกว่าไม่มีเลยนะไม่ไม่จริงไม่ใช่อย่างนั้นจริงอาตมาตั้งศูนย์สงเคราะห์ที่ประบาทสมเด็จเจ่หัวให้ตั้งขึ้นเมื่อวศ .2521 เป็นต้นมาเคยพบหลายวาระ ที่หมู่บ้านไหลไหลหมู่ร่วมกันไม่ได้เห็นไม่ข้าวมาแล้วตั้งสองสามเดือนก็มีต้องคุณกินคุ้ยป่ามีหัวเผือกหัวมันเอาข้าวไปแจกคนถังดีใจกอบตายรับน้ำตาไหลมีผ้าผ่อนท่สบายก็ไปแจกมีอาหารไปแจกมียารักษาโรคไปแจกต้องแบกกลับบ้านกันบางท่านบอดน้ำตาไหลดีใจนึกไม่ถึง ถึงก็ออกปากบอกว่าผมเนี่ยสองเดือนนะครับไม่เห็นไม่ข้าวเลยอย่างนี้มีไม่ใช่ไม่มีท่านที่บอกว่าจนจนยังมีเงินใช้ยังมีอาหารกินยังจนไม่จริงอย่างนั้นจนจริงๆในการกระทําแบบนี้การสร้างโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารก็ดีแจกเสือ้อผ้านักเรียนในถิ่นทุรกันดารก็ดีช่วยการศดกษาอุปกรณ์การศึกษาก็ดี ในการสงเคราะห์คนจนกด็ดีทำมาแล้ั้ปีสองพั1 2 1ก็ยังมีจดหมายหลายสิบฉบับบอกว่าทำไมดีแต่สร้างวัดไม่ไปช่วยอย่างนี้บ้างต้องขอประธานอภัยโทษท่านดีเขียนมาก็เคยมาวัดป้ายก็มองเห็นใ้วนน้งสือที่แจกของไปช่วยสงเคราะห์เขาออกทุกปีแต่ท่านประเภทนี้ท่านมีตาเป็นทิพย์ มองเห็นโลกทั้งหมดไม่เห็นหรอกต้องมองดูผีจึงเห็นก็ลวงความว่าท่านประเภทนี้เป็นโลกประสาทเสียสัญญาวิปริตจิตเป็นบ้าเขาทำแล้วก็ยังมองไม่เห็นยักเตือนมาบางทีบางคนเขียนมาติดติกันเดือนในฉบับบ้างมันยหญความตามท้ายเสด็จญาติมายาวเหยียดแต่ไม่ลงที่อยู่ไม่ลงชื่ออย่างนี้เขาเรียกหนังสือผีผี ถ้าผีเขียนมาถ้าเป็นคนก็คนผีผีเขียนมาหยาบคายแล้วก็เลวทรามมากนี่้วพูดเรื่องธรรมะนะมาว่าจันนี้จะสะดุดใจจะได้จำกันไว้ถ้าจะทำอะไรก็ใช้ปัญญาพิจารณาเสียก่อนเพราะว่ากันว่าคนไม่มีข้าวจะใส่บาตรแม้แต่ถ้วยตะไลและถ้วยชาไม่มีมันมีอยู่จะกินยังไม่มีเลย ถ้าจนแบบนี้หาข้าวก็ยากหาเงินก็ยากก็อยากจะบูชาพระเป็นสังฆานุติกับเขาบ้างทำยังไงเพราะพระสงค์ต้องมีของให้วิธีนี้ไม่ยากบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ทำกันแบบนี้คือปลูกมาพริกสักปลีกปลูกพริกสักต้นหนึ่งแล้วมาเขียวสักต้นหนึ่งหรือฟักแฟงแต่น้ำเต้าอะไรก็ได้ที่มันกินได้ ความจริงท่านอาจจะปลูกหลายต้นก็ช่างเถอะตั้งใจไว้ต้นหรือสองต้นก็ตามว่าต้นหรือสองต้นจะประเภทไหนก็ตามไอ้ต้นหรือสองต้นนี้เราจะไม่กินไม่ใช่เองถ้ามีผลขึ้นมาเมื่อไรเราจะถวายพระสงฆ์ให้ท่านไปทำอาหารฉันกันที่วัดอย่างนี้เราจะเห็นต้นไม้ไทุกวัน ต้นประเภทนั้นเราเห็นทุกวันเราต้องลดน้ําเราต้องพอนดินแล้วต้องใส่ปุย๋ยเน้นที่บางแห่งไม่ต้องใส่ปุย๋ยอย่างที่ดีๆแล้วนี่ไม่ต้องใส่ปุย๋ยเราก็เห็นทุกวันเห็นก็มาอะไรก็คิดว่าต้นนี้ถ้ามีผลขึ้นมาเราไม่กินเราปลูกเพื่อถวายพระเห็นทุกวันก็นึกว่าเราปลูก่ถวายพระอย่างนี้เป็นสังขารุสติกรรมฐาน รวมความสังขารนุติกรรมฐานให้ปฏิบัติตามที่แล้วมาถ้าวิธีปฏิบัติที่อย่างใดอย่างหนึ่งบรรดาเทวพุทธบริษัทถ้าวันไหนไม่ได้ทำวันไหนไม่ได้คิดถึงวันนั้นใจไม่สบายต้องทำาและต้องคิดถึงใจจึสืสบายอย่างนี้เถือยวมีชาใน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 สังขานุติกกรรมฐาน ตามที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดที่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ตามในอนุสติถ้าว่าท่านทําเป็นประจําชาตินี้ลงนรกไม่ได้ถ้าถามตอบจะถามบอกว่าก็ทําบาปไว้เยอะทําไมจะลงนรกไม่ได้ก็ดูตัวอย่างสุปฏิทิาฐิประบุรท่านคนนี้ท่านทําบาปยิ่งกว่าเรามากวันดีไม่ละวันพระไม่เว้น ไม่เคยยกมือไหว้ใครไม่แต่พระและไม่ยอมฟังเทศไม่ยอมใส่บาตรไม่ยอมทําบุญนุบำรการทั้งปวงแต่พอก่อนจะตายนึกถึงพระพุทธเจ้าให้มาช่วยเหลือหน่อยเดียวเท่านั้นตายแล้วไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวเดิงสถิตโลกได้ฟังเทศจากพระพุทธเจ้าจบเดียวในสมัยที่เป็นเทวดาได้ประสูิดาบัน คนนี้ถ้าลงมาเกิดไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วพุ่งลงอเวจีไปเลยแล้วก็นรกทุกขุมท่านเป็นหมดประวัติมีอยู่แล้วก็ไม่ต้องเล่าต่อกลวงความว่าทำอย่างนี้ได้ทุกคนท่านยับยั้งนรกในชาตินี้ได้แน่นอนตายคราวนี้ไม่ลงนรกแต่ว่าจะเอาทุกชาติยังไม่ได้เพราะยังไม่ครบเอาทุกชาติต้องทรงศีลและกำหนดสิบให้บริสุทธิ แต่กำลังใจพอแค่สินห้าก็าแค่สินห้าถ้าควบกำหนดสิบได้ก็ควบเลยอาตมาคิดว่าควบเลยดีกว่าจิตเป็นสุขและมีความแน่นอนก็ถ้าตอบตว่าถ้าหากว่ามันมีมันควบมันปฏิบัติในสินไม่ถนัดไม่มีพระจะสมาทานสินไม่รู้จะขอสินจากพระที่ไหนบ้านอยู่ไกล ความจริงเรื่องศีลนิมรนดาทีพระธบริษัทไม่ต้องอาศัยพระเลยก็พระของท่านมีอยู่แล้วที่บานคือพระพุทธรูปและในใจของท่านก็นมีพระและทตั้งสามองค์คือพระพระพุทธเจา้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ที่ท่านึกถึงอยู่ทุกวันเนยน่แน่นอนที่สดุดพระที่มีลมให้ใจใเขาออกต่ไม่แน่บางทีข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นเปรกก็ได้ ข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นสัตว์นรกก็ได้ข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นสัตว์เฉยก็ได้ข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นมนุษย์ก็ได้เป็นคนก็ได้ข้างนอกเป็นพระข้างในเป็นเทวดาหรือพรมก็ได้บางท่านข้างนอกเป็นพระข้างในก็เป็นพระคือเป็นพระอเดียเจ้ามันไม่แน่นักเอาให้แน่นอนจริงๆก็คือพระในใจของท่านใจของท่าน เวลาสมาทานก็สมาทานนึกถึงพระพุทธร,รูปที่บันของท่านศิลไม่มีแค่ศินจริงๆไม่มีแค่สมาทานสินอยู่ที่ตัวเว้นไม่ต้องสมาทานเลยก็ได้เอาตั้งใจเว้นจริงๆว่าเราจะไม่ฆ่าสัตว์เราจะไม่ลักทรัพย์เราจะไม่ไประพฤติผิดในกรรมเราจะไม่พูดหุสาวาทไม่พูดคำหยาบไม่พูดยโยงส่ง,งเสริมก็แตกเล่ากัน ไม่พูดวาจาที่ไร้ประโยชน์ไม่ดื่มสุราลดเมรัรไม่คิดยาได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลใดมาเป็นสมบัติเป็นสมบัติของตัวโดยไม่ชอบธรรมไม่คิดจองล้างจองผลาญทำร้ายบุคคลอื่นเราจะมีความเห็นถูกคือเชื่อพระพุทธเจ้าแน่นอนและปฏิบัติตามพระรมคำสั่งสอนของพระองค์โดยเฉพาะอย่างยิงย่งในสินห้าเด็กกมบรสิบเอาวงแคบๆเท่านี้ก่อน เพียงเท่านี้แล้วท่านทําได้จริงสินมีก็ท่านแล้วไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเนื่อว่าการถึงคนที่มีความจําเป็นต้องทำบาปก็มีญาติโยมพุทธบริษัทมากท่านที่มาเจริญกรรมฐานที่วัดทํำได้ดีด้วยสามารถได้ทิพกุญญาณ ไปเที่ยวสวรรค์ได้ไปเที่ยวพรทมโลกได้ไปเที่ยวนิพานได้แล้วนิพานเขา้าไปเที่ยวไม่ได้ไป่องคนนั้นคนใดยังหนานแน่นโดยกิเลสคนนั้นไปเที่ยวไม่ได้นิพานนิพานเวลาที่จะไปต้องอารมใจสะอาดอย่างน้อยเวลานั้นใจจิตสะอาดเท่าประสดาวันจึงเข้าเขตนิพานได้เอาจะพบเวลาที่เขาทากันก็เหมือนกับว่าแว่นตาที่เราใส่ เวลาไหนมาสกปรกมันก็มองไม่เห็นเวลาไหนแล้วขาดสะอาดแล้วก็มองเห็นชัดสําหรับบรรดาแต่พุทธบริษัทที่จะเรียนกรรมฐานก็เหมือนกันเวลาไหนจิตสะอาดที่สดุดเวลานั้นไปถึงเขติพานได้กลับลงมามาสกปรกใหม่นั่นเรื่องธรรมดาของจิตเวลาจะไปใช้เวลาเล็กน้อยนิดนิดครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงสะอาดเวลานั้นแล้วก็ไปได้ใหม่นี่นิพานนั้นไปได้ไม่เป็นไร ก็รวมความว่าการปฏิบัติของเราบรรดาเทพุทธบริษัททั้งหลายถ้าคนตั้งใจจะทําความดีตัดสัญญาณทางสามรริการแต่มันตัดไม่ออกอาชีพจําเป็นยิ่งถึงเย่นทํานาทําไร่เป็นต้นต้องใช้ยาฆ่ามาแมลงบางคนก็มีความจนบังคับต้องฆ่าสัตว์ฆ่าปลาหาเลี้ยงชีพยอย่างนี้ก็ยังสมาทานศีลได้ เวลาใดที่จําเป็นต้องทําอย่างนั้นก็ทําไปตามประกอบอาชีพมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่เคยตาหนิใครเวลาใดที่เลิกจากกิจนั้นทําใจสบายลืมอารมณ์นั้นเสียและปฏิบัติทุกอย่างตามท,ที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดคิดว่าตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปถึงเวลาเท่านั้นเราจะไม่ละเมิดเด็ดขาดแล้วก็ลืมบาปท,ที่ทํามาแล้วถ้าจะให้ดีที่สุด เวลาบูชาพระนรสนมเสร็จตอนนั้นเราทิศสุสนให้กบ,บร,รดาสัตว์ทั้งหลายที่ข้ามาแล้วว่าขอให้เธอจงมาโมทนารับผลกุศลเช่นเดียวกับเราตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปและขอเธอทั้งหลายจ้อโหอสิกรรมให้แก่เราตั้งตั้งแต่วันนี้ไปจนกว่าจะเข้าวรรน,นิพนธ์เท่านี้ะบร,รดาท่านพุทธบริษัททุกท่านถ้าทําทุกวันกําลังใจจะเบา และอย่าลืมเมื่อเวลาใส่ข้าวหรือใส่สตังหรือจ่ายของอยังจะปลูกต้นไม้หรือปลูกมะเขือพิกถวายพระสงฆ์เวลารดน้ําสดวิรัตโยแลือก็ถามมหาลาบโดยทําอย่างนี้เป็นปกติไม่ชาเรงกายหาผักข้าปลาค่าสัตว์จะไม่มีกับท่านเพราะอะไรพระทรัพย์สินงของท่านมันมากพออยู่พอที่จะเว้นไม่ต้องทําอย่างนั้นสามารถจะประกอบอาชีพทรงตัวในแบบสบายๆบาย อรับบนบดดาแทนพุทธบริษัททั้งหลายต้องพูดเร็วหน่อยเพราะเรื่องยาวเวลาน้อยการปฏิบัติแบบเบาๆอย่างนี้จตมาขอยืนยันกับบรรดาแทนพุทธบริษัทถ้าทําประจําทุกวันท่านจะมีผลตามที่กล่าวมาแล้วอรับบนบดดาสาวกขอองค์สมเด็จพระปัณฑิแก้วรีบพูดเกือบตายก็ยังเกือบจะไม่พอกับเวลาแต่เวลามันหมดซะแล้วนี่บรดาแทนพุทธบริษัทก็ต้องขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธาศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี